มาครับผมมา เราไปมีอยู่10,000เพชรครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
เราไปสุ่มพี่ไข่ของเราเลยดีกว่า ถามว่า ไอตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยควรสุ่มอันไหนนะครับอากิล่าเนี่ยมันทีมถึกเดทนะครับ ไอ้นี่มันแบบ ฟาร์มอะแล้วก็ PP ด้วย ถามว่ามันเก่งมากไหมมันเก่งนะระดับท็อปเขาก็ใช้อยู่ครับมันแรงอะ มา เราจะมาสุ่มนะครับถ้าถามว่า ใครเนี่ยควรสุ่ม C6 ไหม ผมมองว่าประมาณสัก C2 พอโอเค อากิล่าเนี่ยตัวหนึ่ง ถ้ามีตังค์นะแต่ถ้าไม่มีตังค์คือเริ่มต้นเดิมทีเลยคือสำหรับใครที่แบบว่า KO ก็ไม่ได้ C เยอะแบบ C1 C2 อะไรเงี้ย แล้วก็กล้าอย่างเงี้ยฟาร์มก็ไหวบ้างไม่ไหวบ้างผมว่าใครตอบโจทย์1มันแจกด้วย2สุ่มอีกสัก เป็น C2 เนี่ยโอเคเลยไปตรงไหนก็ไปได้นะครับมา สรุปเลยก็คือ ใครถ้าใครเริ่มต้นเนี่ยสุ่มใครออกมาผู้ปราบยมทูต ให้มันได้สัก C2 เริ่มต้นเลย2อากิล่าเนี่ยถ้ามีตังเก็บไว้ก็ได้ครับ1ตัวไม่เสียรายเก่งอยู่นะ เพราะมันเป็นถึกเป็นเดทอ่ะ เผื่อไว้เอาไว้ผ่านด่านเผื่อไว้แบบมันทุกตัวละครอ่ะมันเก่งไม่เหมือนกันครับมันเอาไว้ใช้แบบไม่เหมือนกันดังนั้นคือเก็บน้องไว้เนี่ยยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วครับในภายภาคหน้า ในการที่จะแบบไปลงหอลงดันผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ส่วนของเราวันนี้เราเอาพี่ไข่ครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเราอ่ะ ฟาร์มไม่ค่อยดี ไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
10,000ทองดูดิ ฝันเป็นจริง ถ้า C2 กูหยุดแล้วเนี่ย ชิง ตู้ไอ้ใครวะเนี่ย เอ๋ตู้ไอ้ใครอยู่ ไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
ข้ามเลยครับข้ามคัสซีน6ที มึงไม่ออกอะไรแล้วเนี่ย โคตรเขือเหี้ย โอ้โห อีก3ที ขอแค่ตัวเดียว
ต่อสู้อย่างมีเกียรติ
ตัวเหี้ยอะไรดิมึงจะบอกนะหลุดเลท
ข้าจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวที่แห่งนี้ข้าจะปกป้องเอง
ไอ้หาลูก หลุดเลทครับผู้ชม อีก5ที โอ้โหมึงไม่ให้กูได้เลยนะเนี่ย โคตรเกลือ โคตรเกลือ เหี้ยล่มจม โคตรล่มจม โอเคครับก็ <laughs> ชื่อคลิปเพียงเท่านี้กูจะมาสุ่มให้ มันแบบได้ตัวหนึ่งหน่อย โคตรล่มจม อารากไป แล้วเจอกันผมอย่างที่คลิปสรุปครับก็คือ ถ้าใครแบบพึ่งฟาร์มเริ่มต้นแล้วไม่มีตัวฟาร์ม เอาใครส่วนใครที่แบบพอมี ruby เหลือก็คืออากิร่า1ตัวแค่นั้นจบครับโอเค แล้วเจอกันผมสวัสดีครับ ไปเปิดเลยครับ C2 เรา
ขอให้ฝันเป็นจริง
การันตีนะ ไงก็มา ส่วนใครเอาอากิร่าสักหนึ่งตัวก็ได้ครับสำหรับคนที่บี้เหลือ จัดจริง ไม่ต้องลุ้นครับ
ยามได้ยินเสียงโซ่ จงยอมรับความตายที่มาเยือน
มันเดือดจัดเลยนะใครอ่ะ
ความโกรธของข้า จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
การันตี 20,000 บี
Ay, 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 ay.